สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ครีมกับผ้าทรายนะครับ วันนี้มาให้น้ำ20 นาทีนะครับ 20 นาที เกินทรงพุ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาแนะวิธีแก้ไขปัญหาสปริงเกอร์ที่มัน ค้างนะครับ เวลาเราเปิด ตอนแรกๆนะ มันจะติดข้างหนึ่งนะครับ มันจะไม่หมุน เราต้องมาเดินเคาะ ทีนี้ผมมี วิธีการแก้ไขมาฝากนะครับ เพราะว่าผมเริ่มที่จะเบื่อแล้วกับการเดินมาเคาะหัวมัน นะครับ นะมันมีตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นเมื่อกี้มันติด ผมสังเกต เปิดทุกครั้งมันก็ติดทุกครั้งไม่ ก็เลย เอ๊ะมันจะไงก็เลย หัวสปริงเกอร์ของเรามันสามารถถอดของผมนี่สามารถถอด ตัวบนได้นะมันจะเป็น ร่องแล้วก็เราก็มันจะมีร่องเสียบ ซ้ายขวานะครับสองข้างมันก็จะเสียบมาแล้วก็หมุน เวลาเขาประกอบเนี่ยเขาก็ต้องทำร่องแล้วก็เพื่อจะให้ เสียบตรงแกนบนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูว่า ไอ้ตัวที่ผมแก้ไขปัญหานะมันเป็นยังไง เดี๋ยวดูเจอตัวไหน วันนี้มานะให้20 นาทีนะครับเกินทรงพุ่มนิดๆนะครับอยู่ในทรงพุ่มนะ แต่ก็จะมาเติบ ไอ้ตัวนี้ก็จะออกมาอีกนิดนึงเห็นไหมครับนี่ เพราะว่าผมจะเริ่มแก้ปัญหาเรื่อง sunburn แต่ว่าจะลดเวลาแค่20 นาทีนะครับ ให้มันอยู่ในทรง บ้างกับนอกทรงบ้างนะครับ ถ้าตัวนี้มันก็จะไม่เกินทรงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วหัวผมมัน350 ลิตร ต่อชั่วโมง ก็หารออกมาเป็น นาทีไปนะครับ ของผมนี่จะ เอาให้ยังไง <laughs> เมื่อกี้ผมก็คิดมาแล้วผมก็ เฉลี่ยแล้วมันได้น้ำอยู่ ประมาณ ถ้าเอา300หาร350หาร60มันก็จะประมาณ5มันจะได้ 5.88 นะครับ นั่นคืออัตราลิตรต่อนาทีนะครับ เราก็เอาไอ้ 5.8 เนี่ยมาคูณ20 มันก็จะได้ มวลน้ำมันก็จะได้อยู่ประมาณ113กว่า113กว่าต่อ20นาที เรามี2หัวก็คูณ2เข้าไปก็จะได้อยู่ ประมาณ232ลิตร ต่อ20นาทีนะ230ลิตรต่อนาทีนะครับผมให้น้ำ วันเว้นวันผมให้232ลิตรต่อนาที นะครับนี่ที่ผมหามานะครับ ของใครหาแบบไหนก็ ส่งมาให้ผม ดูมั่งนะส่งมาให้ผมอ่านมั่งนะ ผม ใช่ว่าผมคิดถูกหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ นี่เห็นไหมตัวนี้นี่เจอแล้ว นี่ เจอคานาคาตาเลยนี่เห็นไหมฮะ นี่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำการแก้ไข ก่อนอื่นต้องปิดก่อน ม็อบนี่แล้วก็หมุนออกมา แต่ผมไม่ได้เอาขากล้องมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าจะทำยังไง นี่อันนี้นะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาขากล้องหนีบ ครับนี่เอาแล้วก็จะ วางผ้าสายไปก่อนนี่นะ บิดอันนี้มา ตรงนี้มันจะมาสามารถบิดได้นี่บิดออกมาแล้วก็ดึงออกมาวางก่อน เอา นี่ฮะ ท่านเห็นตรงโค้งๆนี่มันไหมเนี่ย ถ้าเราลูบดูมันจะมีครีบของการฉีดพลาสติกมาเนี่ย ทีนี้เวลาเรามันผสมไปอ่ะไม่เป็นไรนี่เอาผ้าทรายนะครับนี่ เอาผ้าทรายมาเอาถ้าเป็นผ้าละเอียดก็ได้เนาะแต่เอาผ้าหยาบก่อน ปั่นเข้าไป จิตดีนัก ปั่นไอ้ครีบที่มัน ตรงครีบระหว่างการฉีดมามันจะเป็น ครีบ เรียกถ้าภาษาญี่ปุ่นก็จะบาลิ <laughs> ครีบ เคยทำงานกับ ญี่ปุ่นมา อะไรซีโกะ อาดาชิซีโกะ <laughs> อยู่แถวนวนครผมเคยไปทำงานอยู่แถว นวนครมา กับญี่ปุ่น แต่เครื่องญี่ปุ่นเขาละเอียดมาก รอบนี่รอบ CNC เขาจะประมาณ 15,000 รอบ ต่อนาที โอ้โหหมุนขนาดไหนครับท่าน 15,000 RPM จี๊ดแล้วกัดมีด ใช้มีดกัด 0.5 มิลอย่างนี้โอ้โห เครื่องเขาเป็น ยี่ห้อดีๆ ผมไปอยู่ของไต้หวันก็สเปค เดี๋ยวนี่ฮะทำนี้ได้แล้วก็นี่เอาของเราดีกว่า นี่ครับพอเราลูบอีกทีนึงจะมนมนเรียบๆนะครับ มันจะมีไม่มีติ่งแล้วนะครับ ถ้ามันติดอีกก็แก้ไขอีกนี่เห็นไหม นี่ ก็ถูให้มันมนที่สุด บางทีมันติดตรงนี้แหละบางทีมันมีขี้ดินหรือว่า มีเศษทรายเข้าไปติด เนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่ภาษาผมไม่คม นี่ลองดูเดี๋ยวเราลอง เป่าก่อน เดี๋ยวเราประกอบอีกทีนึง นี่เดี๋ยวเราไปลองดู นะ ดูสิ นี่เอ้า ติดไหม หมุนแล้วเห็นไหม เดี๋ยวถ้าเที่ยวหน้ามา มันจะติดอีกไหมไปดู นี่ครับ ของผมตัวนี้รู SP-1 ของ Super Product นะครับ300 ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับ เอาละ นั่นละผ้าสายผม ทิ้งไปไหนแล้ว ไม่เห็นแล้วผ้าสายผม หายไปใส่เนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้ เอ้าโยนผ้าสายไปใส่ปะ ไม่เหยียบไม่มีนะ <laughs> อ๋ออยู่นี่ <laughs> มันกลมกลืนกับใบ นะครับ นี่ตอนนี้ก็คือฝั่งนี้ไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่ ผมก็เลยเปิด เดินส่งพุ่มมาเลยนะครับ ก็ให้20 นาทีอากาศร้อนมันไม่ ได้จะมากพอนะครับก็ประมาณตกประมาณ230 ลิตร นะครับต่อ20 นาที ถือว่าน้อยนะครับ เฉลี่ยแล้วต้นไม้ต่อวันที่เขาต้องการน้ำก็ประมาณ600 ลิตร นะครับ600 ลิตร600 ลิตรต่อวัน อันนี้ต้องไป ทดลองนะครับทดลองตามความต้องการตามตัวเลขนะครับว่าต้นไม้ของท่าน ต้องการน้ำเท่าไหร่นะครับต้องคิดออกมานะครับ หัวของผมพยายามใช้หัวที่มันคล้ายๆกันนะ เวลานั้นมันก็จะคิดตัวเลขออกมาใกล้เคียง แล้วก็มาเช็คดอกด้วยนะครับ ครับก็นี่แหละครับวิธีการแก้ไขหัวสปริงเกอร์ที่ไม่หมุน และไม่ต้องเปลี่ยนท่านก็ต้องเอาไปหาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับเพราะจะไป ทิ้งไปเปล่าๆนะครับตัว12-13 บาทก็ หลายตังค์อยู่นะ อันนี้ก็อยู่ในเส้นท้ายๆหน่อยมันก็ไม่ค่อยแรง ขึ้นเนิน ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นหัวดำน้ำหยดมันจะแรงหน่อย แต่อันนั้นมันจะเป็นของ Super Product นะครับ SP1 และมันหนืดๆแต่ว่าไอ้นั่นมันแรงมาก ไม่แน่ใจว่ามีเศษหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูทีมันเหวี่ยงช้าๆกว่าเพื่อน เบรกก่อนไหนดูซิมีอะไรติดหรือเปล่า ลองดู นู่น <laughs> เปียกนะครับ น้ำมันก็เด่นไกลมาก ลองดู ไม่รู้ว่าดอกเดี๋ยวต้องหาอะไรมาบังดอกหน่อยแล้ว โดนดอกเต็มๆเลย ให้วันเว้นวันนะครับยังเดินอยู่วันเว้นวันอยู่ตอนนี้20 นาทีอากาศ เมื่อเช้า18 องศา ในนาฬิกานะครับ18 องศาแต่ในมือถือน่าจะ17 เย็น นะครับก็เลย เอาน้ำ เกินทรง ก็อยู่ในทรงนะครับผมว่านะเนี่ย ในร่มๆมันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าเต็มทรงอย่างนี้ถ้าเวลา ก็ได้ทั่วถึงมันก็จะชุ่มชื้นนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามและไปปรับใช้นะครับ ของท่านที่เป็นสวนลำไยผมไปอ่านคอมเมนต์แล้วโอ้โหท่านมันได้เหรอ เราลองดูนะครับ การซอยการช่วย ก็มีผลนะครับคือถ้าเราทำเชิงคุณภาพถ้าเราได้ทำบ่อยๆมันก็เกิดทักษะการเรียนรู้ ที่ดีขึ้นนะครับ ปีนี้อาจจะเป็นอย่างนี้เอ้ยพอเราได้ทำคิดไป มันอาจจะมีผลลัพธ์ที่ต่าง จากที่เราไม่เคยทำจากที่เราไม่เคยสังเกตสังกา นะครับผมก็ทำในแบบนี้ เพื่อมันจะ มันจะดีขึ้นนะ เราก็หาข้อมูลของเราในสวนของเราเนี่ยนะครับ พื้นดินของเราต้นไม้ของเรา ทำการวิเคราะห์เจาะจงนะครับ เพื่อจะหาข้อสรุปที่ดีที่สุด อาจจะไม่ดีก็ได้นะ อาจจะไม่ดีแต่ว่าใครจะมาทำกับเราล่ะ ก็มีแต่เราอยู่คนเดียวนี่แหละ <laughs> เฮ้ย ให้คนนั้นมาทำคนนี้มาทำไม่ได้ มันไม่ใช่ มีแต่เราแล้วทำ จัดการ ถูกผิดก็คือขึ้นอยู่จากเรา แต่ว่า ถ้ามีความรู้มีคนที่เผยแพร่นะครับ ก็ดีใจนะครับ ว่าเฮ้ยเขามีข้อมูลอย่างนี้ บางทีผมเองก็ต้องไปดูกับอาจารย์หลายๆท่านเพื่อจะมาวิเคราะห์ เหมือนกันนะครับ เราไม่ได้รู้ว่า สภาวะแต่ละวัน ใบ ต้นยอดมาดอกมา ทำยังไง นะครับ ไม่ได้เก่งครับแต่ว่า ก็หาความรู้ประยุกต์ใช้นะครับ นี่ก็เริ่มชื้นแล้วนี่ ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้ว เพราะว่ามัน อีกอย่างก็กังวลเรื่องดอกด้วย ดอกเริ่มหอมแล้ว บางต้นนี่ก็ แหลมเริ่มแหลมแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะ ดอกขนาดนี้มันกินน้ำเยอะนะ ฉะนั้นถ้าเราให้น้ำอ่อยๆไม่พอมันก็จะไปดึงน้ำที่อยู่ในใบเขาเนี่ยครับ ที่เขารักษาความชุ่มชื้น ร่างกายของคนเราเหมือนกันก็มีน้ำเป็นส่วนหล่อเลี้ยงนะครับ บางทีเราต้องกลืนน้ำลายเยอะขึ้นถ้ามันขาดน้ำ ไม่มีโจทย์นี่ผมเดินหาสปริงเกอร์ที่ติดค้างแล้วเนี่ย ภารกิจอย่างนี้แหละครับคือเปิดน้ำเสร็จต้องเดินดูนะครับ ต้องเปิดดูว่าเดินดูว่า เฮ้ยมันติดไหม เป็นความเคยชินอย่างนี้แหละ เปิดดูว่าไอ้ตัวไหนมันติดมั่ง มีมดเข้าไหมอะไร อันนั้นได้ตังค์แล้ว70 บาท 70 บาท ผมวันนั้นที่เขามาตัดผมหลงวันเนาะผมหลงต้นผมพาเขาตัดไม่หมด ไม่รู้ว่าต้นไหนมั่ง นี่ คลิปยาวไปโอ้คลิปยาวแล้ว <laughs> ไปแล้ว พบกันคลิปหน้านะครับวันนี้ โอ้ยาวแล้วขอโทษครับขอโทษ เจอกันคลิปใหม่นะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ